ไปสิพาไปหดสรงพระพี่น้องไปกับลูกกับหลานนี่แหละไปเบิ่งช้างนั่งเนาะ กงพะนังช้างนั่งบ้านข้อยเด้อ เอากระถังน้ำใส่รถซาเล้งไปเนาะ ทางไปของเราก็คือเงียบเหงาบ่มีคนเล่นน้ำ มื้อนี้มื้อวันที่สิบหกแล้ว มื้อสุดท้ายของเรา แต่ว่าบ้านเรามันคนบ่มาหลายก็เลยบ่ม่วนบ่ครึกครื้นคือแต่กี้ ถ้าเป็นแต่กี้สมัยยังเป็นบ่าวเป็นสาวนี่ โอ้ย ม่วนคือหยังพี่น้อง เบิ่งบ่อนจอดรถนี่ก็ร้างคืออิสังว่าแม่นป่าช้าเนาะ บรรยากาศในงานก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อสุดท้ายว่าแม่นบ่แม่นมื้อบุญพู้นล่ะ
รีวิวแต่
เออเขาเจ้าเมือนำแหน่ก็มีนะ
รีวิวตลาดห้าง
มันขายบ่ดีคนบ่หลายเขาเจ้าก็เมือนำ มื้อวานนี้ซุมเราบ่ได้ลงมา มื้อนี้ว่าสิลงมาเล่นมื้อสุดท้าย ผัดว่าเขาเจ้าก็เริ่มเมือแล้ว แม่ค้าชาวขายก็เริ่มเมือปะแล้ว เบิ่งติล่ะ ทางนั้นสไลเดอร์
เจ้ายังนอน
ยังอยู่สไลเดอร์เด็กน้อยเล่น ร้านค้าก็มีมะยมมะแยมเนาะ เล่นถือว่าปลอดภัยที่สุดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย้านลูกหลง แนมทางใดก็แปลนเอิดเติด บ่ครึกครื้นคือสมัยแต่กี้ล่ะ เขาเจ้าไปเที่ยวทางอื่น บ้านอื่นมันน่าสนใจกว่า บ้านเรานี่ความน่าสนใจมันบ่มีแล้วพี่น้อง แต่ว่าเราก็ยังลงมาหดสรงตามฮีตคองประเพณีเราคือเก่าเนาะ นี่ก็ให้ลูกกับพ่อเพิ่นไปสรงก่อน เบิ่งการแต่งตัวก็ชิลชิล
นุ่งอยู่ นุ่งสลิป
พากันลงมาฮอดก็ฮอดบ่กล้าสรงพี่น้องเอ้ย ย้านพระ
ปลดเกิบลูก
ไปเข้าใกล้พระ <laughs> แม่บ่พาเข้าวัดเข้าวา โอ้ย ลูกข้อยตาอีโตนชาติ สงกรานต์ปีแรกของลูกข้อยเนาะที่ได้พามาเลาะแบบนี้ ผ่านมาก็บ่ได้มาเลาะสดสรงเนาะ มันยาก เพิ่นน้อย แล้วก็ขี้คร้านถือเครื่องหลายอย่างเนาะ ลูกน้อยออกจากเรือนก็เครื่องหลายพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านถือก็ขี้คร้านหุบหอบเพิ่นมา ปีนี้ถือว่าสะดวกสบายไปแบบง่ายง่ายหั้นนะ ก็เลยได้มีโอกาสพาเพิ่นมาเลาะมาเล่น พาลูกพาหลานมานำ ขี่เต็มซาเล้งมา จากเรือนมาหาสถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็คือประมาณหลักหนึ่งพี่น้อง บ่ไกลจากเรือน กงพะนังช้างนั่ง บ้านหนองบัวท่า เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต แต่กี้นี่คือว่าดังเลย คนนี่มาหลายพี่น้องเอ้ย ร้านค้าร้านขายนี่ก็เต็มยัด บ่อนเล่นบ่อนเที่ยวก็มีเนาะอยู่พู้น เพราะมันจะมีถ้ำนั้นถ้ำนี้เพิ่นเขียนไว้สิบสี่ถ้ำ แต่ว่าคุมื้อนี้ภูมิสันฐานมันเปลี่ยนว่าซั้นซะพี่น้องเอ้ย ดินยุบหินถล่มแบบนี้หั้นนะ แล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็บ่เป็นตาลงไปเล่นไป อั่น เบิ่งหั้นนะ อยู่ชั้นเทิงเพิ่นจะเฮ็ดเป็นช้างนั่งแบบนี้เนาะ เป็นสัญลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวเรา ก็คือกงพะนังช้างนั่ง แล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดจุดชมวิวเนาะ สบายดีกงพะนัง เห็นบ่ช้างตัวบักใหญ่นี่ ลูกหลานก็พากันขึ้นไปเล่นอยู่เทิง วิวงามอยู่เด้อพี่น้อง คนบ่หลายแต่ว่าวิวก็งามเนาะ แต่ว่า
ปิ้วปิ้ว
เขาเจ้ามาเบิ่งจนเบื่อแล้วนะ ก็เลยช่วงเทศกาลก็เลยบ่ค่อยมาเล่น ตัวนี้จะเป็นทางลงเนาะ เป็นขั้นได ตัวนั้นจะเป็นหอเจ้าปู่เนาะ ไว้สักการะบูชาเนาะ กราบไหว้ขอพรหรือว่าแก้บนแก้บาอิหยังเพิ่นจะมาขอพรขอแก้บาอิหยังอยู่นี่เนาะ ตัวนี้เป็นขั้นไดทางลงพู้นแหละ ทางลุ่ม ทางลุ่มจะเป็นบ่อนเล่นบ่อนหนึ่งจะมีหินมีถ้ำหั้นแหละ แต่ว่าคนบ่ค่อยลงแล้วคุมื้อนี้
ส่วนสถานที่นี้ก็คือบ่อนเจ้าผ้าขาวเนาะ ก็มาสักการะบูชาแล้วก็รดสรงเพิ่นคือกัน เมื่อก่อนนี่ก็อยู่นี่ก็คนหลายเนาะ จะมีศาลาหลังหนึ่งตั้งอยู่คือกัน บ่ห่างจากแต่ก่อนดอก หลังจากที่เรารดสรงแล้วเราก็พากันไปเลาะเล่นน้ำกับเด็กเด็กเนาะ หมาก็อยากไปนำพี่น้องเอ้ย
อืมมันเมื่อย
เมื่อยเฝ้าเรือนเพิ่นว่าขอไปนำแหน่ ทางไปก็เบิ่งแหน่ติล่ะเงียบเหงา เราบ่รู้สิได้เล่นน้ำหรือบ่ มื้อนี้ขี่รถเลาะบ้าน เรากำลังเดินทางไปหาวัดเนาะ วัดใหญ่บ้านหนองบัวท่า ก็สิไปรดสรงพระอยู่หั้น รดสรงแม่ใหญ่เพิ่น นี่เรามาฮอดแล้วก็พาลูกรดสรงพระ พระน้อยเนาะ เพิ่นจะตั้งแล้วก็เฮ็ดเป็นทางรินแนวนี้ เราก็สรงลงมา แล้วก็สิพากันไปรดสรงพระประจำวันเกิดอีก นี่คือบริเวณเดินวัดเราเนาะ เป็นใดสวยงามบ่วัดบ้านเรา เจ้าถิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ย เอาหมามานำก็หมาทางแถวนี้ก็หลาย แล้วมาคู่กันอยู่ หมาเจ้าของก็ว่าเป็นหมาแม่คิดว่าสิปลอดภัยเนาะ สาดว่าหมาเถิกสามตัวมารุมเห่ากัน โอ๊ย อุกอั่งพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดเนาะ แล้วมารดสรงก็ อืม แนวนี้ล่ะแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย มายุมายะ ลูกก็อยากรดอยากสรงนำ ปล่อยลงก็บ่ได้ย้านหมากัดพี่น้อง ย้านติดลูกหลงเพิ่น อุ้มกันไว้อยู่ในแอวนี่ล่ะ ย้านแล่นบ่ทันลูก <laughs> ลูกก็อยากสรงก็เฮ็ดแนวนี้ เอาสรงเอา อ้าว อย่าให้บาปให้เวรก็แล้วกันเด้อ ขอให้ครอบครัวผู้ข้าอยู่ดีมีแรงเนาะ ทำมาค้าขายหงายมือก็ให้ลื่นให้ไหลให้ได้กำไร ให้มีแต่คนรักคนแพง เฮ็ดหยังสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาเนาะ อยู่ดีมีแรง หลังจากรดสรงพระแล้วก็สิไปสรงกระดูกเนาะ สรงกระดูกแม่ข้อยเพิ่นก็อยู่ในวัดนี่แหละกระดูกแม่ข้อย
ชง
แล้วก็มีปู่มีย่ามีลุงป้าอยู่ในนี้เนาะ แม่ข้อยก็คงก็เสียไปหว่าง
อืม
สองสามเดือนคืนหลังพี่น้องเอ้ย ก็ได้มารดสรงเพิ่นอยู่นี้ ปีกายนี่ยังได้สรงเพิ่นอยู่เรือนอยู่ ปีนี้ได้มาสรงกระดูกแล้วว่ามาแล้วค่อยคิดฮอด ได้เห็นกันแต่ในนี้เนาะ ส่วนพ่อข้อยก็คือสรงแล้วอยู่เรือน แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายลงเนาะ บ่ทัน บ่มีโอกาส มันแบบไวปึ๊บปั๊บ เออ สรงแล้วแล้วก็แล้วบ่เป็นหยัง ตัวนี้คือบริเวณวัดบ้านเราเนาะ อยู่ภายในวัดก็มีประชาชนลงมาสรงน้ำพระคือกันเนาะ ตกแลงมาพาลูกไปขี่สไลเดอร์ ครั้งแรกของลูกเนาะที่ส่งเพิ่นขึ้นสไลเดอร์ ผ่านมายังบ่ได้ขึ้นเพราะว่าเห็นว่ายังน้อยอยู่ ปีนี้ก็สิสามปีเนาะ เดือนหน้าก็สามปีเต็ม ก็เลยให้เพิ่นไปได้หลิ้นนำหมู่แหน่ อีแม่ก็หวั่นใจอยู่นำหลังเนาะ ได้แนมตลอด ย้านตำกันกับหมู่กับคู่ ย้านเจ็บ ย้านแขนหักขาหักหั้นนะพี่น้องเอ้ย บางเทื่อมันก็รุนแรงเนาะ เหตุการณ์แบบนี้ก็บ่แม่นว่าหลิ้นหลิ้นกันแล้วสิปลอดภัยหั้นนะ แต่ก็เพื่อความสุขของลูกเนาะ ก็ให้เพิ่นไปขี่ไปหลิ้น ให้เพิ่นไปหาหมู่หาประสบการณ์ของเพิ่นนำเนาะ เพิ่นก็หลิ้นแบบปลอดภัยแหละ บ่ได้ไปบ่อนที่มันคนหลายหั้นนะ ก็เต้นด้องด้องด้องอยู่แถวนี้ล่ะ เบิ่งเพิ่นติล่ะม่วนกะด้อ ส่วนพ่อเพิ่นก็คือมาไลฟ์สดหน้าเวทีหลังเวทีเนาะ ไลฟ์สดเอิ้นลูกค้าให้เขาเจ้าเนาะ เอิ้นช่วยกันพี่น้องเอ้ย คนบ้านเดียวกัน โฆษณาช่วยกัน คนบ่หลายเนาะ ชวนเชิญให้ทุกคนพากันมาหลิ้นมาเที่ยวช่วยกัน เชียร์หน้าร้านว่าซั้นซะ พ่อเพิ่นก็ไลฟ์สดก็สัญญาณเน็ตบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย <laughs> จักเขาได้เบิ่งปานใดแหละ นี่ล่ะเนาะคือบรรยากาศยามกลางคืนของเราเนาะ คนก็บ่หลายปานใดพากันมาเบิ่งนักร้องของเรานี่ หลังจากนักร้องลงจากเวทีแล้วเนาะประมาณเก้าโมง เก้าโมงสิบโมงก็จะมีดีเจขึ้นต่อเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้อยู่เบิ่งเนาะ มันดึก แปดโมงกลางคืนเราก็ได้พาลูกกลับแล้ว ย้านลูกอยากนอนนะมันดึกละ เราบ่แม่นสายตี้ปานใดหั้นนะ พากันมาถ่ายรูปกับนักร้องเพิ่นแล้วก็พากันกลับ